ได้เลยครับนี่คือบทพูดแปลงเป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอรีวิว Ford Ranger ปี 2026 ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Ford Ranger รุ่นใหม่ปี 2026 กระบะที่ถูกออกแบบใหม่เพื่อมอบความประทับใจทั้งสำหรับคนชอบลุยออฟโรดและคนที่ใช้ขับในเมือง Ford Ranger รุ่นล่าสุดผสานสมรรถนะที่แข็งแกร่งกับเทคโนโลยีทันสมัยและความสะดวกสบายระดับพรีเมียมทำให้มันเป็นตัวเลือกที่หลากหลายสำหรับงาน ผจญภัยและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน เริ่มจากภายนอก Ford Ranger 2026 มาในดีไซน์ที่ดุดันและทรงพลังด้านหน้ามีช่องกระจังขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Ford อันเป็นเอกลักษณ์คู่กับไฟหน้า LED ที่ส่องสว่างชัดเจนในยามค่ำคืน ฝากระโปรงและเส้นสายตัวรถถูกออกแบบมาให้ดูแข็งแกร่งพร้อมเสริมความลู่ลมเพื่อประสิทธิภาพการขับขี่ที่ดีขึ้น ตัวรถติดตั้งล้ออัลลอยที่แข็งแรง ทนทานพร้อมรองรับทุกเส้นทางทั้งถนนเรียบและลุย ด้านหลัง Ford Ranger ยังคงความแข็งแกร่งด้วยประตูท้ายที่ทนทาน ไฟท้าย LED ดีไซน์ทันสมัยและกันชนหลังที่เสริมความทนทาน เหมาะสำหรับลากจูงหรือบรรทุกสัมภาระในทริปต่างๆ พื้นที่กระบะกว้างขวางพร้อมอุปกรณ์ยึดสัมภาระที่ช่วยป้องกันการเคลื่อนย้ายของของใช้ต่างๆ ภายในห้องโดยสาร Ford ใส่ใจในเรื่องความสะดวกสบายและเทคโนโลยี วัสดุระดับพรีเมียมเช่นพื้นผิวสัมผัสนุ่มและเบาะหนังตกแต่งอย่างสวยงามเบาะคนขับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ปรับตำแหน่งได้หลากหลายช่วยให้ขับได้นานโดยไม่เมื่อยใจ หน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางในตัวทำให้คุณเชื่อมต่อและสนุกสนานได้ตลอดเส้นทาง หน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลที่ปรับแต่งได้ ช่วยให้คุณติดตามสภาพรถและการขับขี่ได้อย่างแม่นยำ ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ Ford ให้ความสำคัญกับ Ranger 2026 อย่างมากมาพร้อมชุดระบบช่วยขับขี่ Ford Company Pilot 360 ที่ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนการจราจรด้านหลังเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความระมัดระวังและลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ ให้คุณมั่นใจได้ทั้งขณะขับบนทางด่วนและเส้นทางออฟโรด เครื่องยนต์ของ Ford Ranger 2026 มีให้เลือกหลายแบบเพื่อความสมดุลระหว่างพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์พื้นฐานเป็นแบบเทอร์โบ 4 สูบที่ให้แรงบิดดีและเร่งความเร็วได้อย่างนุ่มนวล เหมาะทั้งขับขี่ในเมืองและลากจูง สำหรับคนที่ต้องการพละกำลังมากขึ้นและประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้น มีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดแบบอ่อนที่ผสานกำลังจากเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า คู่กับเกียร์อัตโนมัติที่ได้รับการปรับแต่งอย่างดี และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ช่วยให้คุณขับขี่มั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบช่วงล่างของ Ranger ได้รับการออกแบบมาเพื่อความนุ่มนวลและสมรรถนะสูง สามารถดูดซับแรงกระแทกจากถนนที่ขรุขระได้อย่างดี ให้การขับขี่ที่สบายไม่ว่าจะอยู่บนถนนลาดยางหรือทางวิบาก โครงสร้างตัวถังแข็งแรงรองรับการบรรทุกหนักและการใช้งานหนักในทุกสถานการณ์ Ford ยังเพิ่มฟีเจอร์การเชื่อมต่อที่ทันสมัย เช่นแผ่นชาร์จไร้สายช่องเสียบ USB หอลายจุดระบบเสียงพรีเมียมเพื่อความบันเทิงในรถ ระบบปลดล็อกประตูแบบไม่ใช้กุญแจ และปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมรถผ่านแอปมือถือ เช่นสตาร์ทรถจากระยะไกลติดตามตำแหน่งรถและตรวจสอบการบำรุงรักษา ในเรื่องการปรับแต่ง Ford Ranger 2026 มีรุ่นย่อยและแพ็กเกจให้เลือกหลากหลาย เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และความต้องการที่แตกต่าง ไม่ว่าคุณจะต้องการรถสำหรับทำงานหรือรถลุยเต็มตัว Ford ก็มีออปชั่นเสริมเช่นล้ออัลลอยลายพิเศษระบบช่วงล่างสำหรับลุยราวหลังคาและวัสดุตกแต่งภายในระดับพรีเมียม สรุปได้ว่า Ford Ranger ปี 2026 คือกระบะที่ครบเครื่องทั้งสมรรถนะที่แข็งแกร่งเทคโนโลยีทันสมัยและความสะดวกสบายเหมาะสำหรับผู้ขับขี่หลากหลายกลุ่ม ตั้งแต่คนทำงานที่ต้องการรถใช้งานได้จริง ไปจนถึงคนชอบลุยที่ต้องการเพื่อนร่วมทางที่เชื่อถือได้ ด้วยฟีเจอร์ความปลอดภัยครบครัน เครื่องยนต์หลากหลาย และการออกแบบที่ใส่ใจรายละเอียด Ranger รุ่นใหม่นี้โดดเด่นในตลาดกระบะขนาดกลางอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมรีวิว Ford Ranger ปี 2026 หากชอบวิดีโอนี้หรือได้ประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าฟีเจอร์ไหนของ Ranger ใหม่ที่คุณตื่นเต้นมากที่สุดเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขับขี่ปลอดภัยและสนุกกับการเดินทางครับ ถ้าต้องการปรับแต่งเพิ่ม หรือแปลเป็นภาษาท้องถิ่นอื่น แจ้งได้เลยครับ